ที่ยืนอยู่นี้คือ
เรารักกัน พวกเรารักกัน พวกเรารักกัน
บิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ผลนี้เทอญ เรียนเชิญกล่าวคำลาพระ
เดินยังไงจะลงเดินไปก็ได้เข้ามาด้านในนะครับสำหรับท่านที่ยืนอยู่ก็ขอให้ นั่งเก้าอี้นะครับ
ณ เมรุวัดบางกะลา อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ ร้อยตำรวจตรีสนิท โพธิ์ไร เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทาน ที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอก สถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายสนิทโพจุไร ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทาน เกียรติยศอันสูงยิ่ง
กราบ กราบนมัสการท่านพระครูอดุลเมธากร เจ้าคณะตำบลบางนาค เจ้าอาวาสวัดบางนาราที่เคารพอย่างสูง เรียนนายอภิญญารัตนวรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนนราธิวาส ประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนจะเข้าสู่พิธีฌาปนกิจศพ ร้อยตำรวจตรีสนิทโพจุไร เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และรำลึกถึงเป็นครั้งสุดท้าย ดิฉัน นางสาวพนิสาโพจุไร มีความเกี่ยวข้องเป็นบุตรสาวกับผู้วายชน ขอนำประวัติของผู้เสียชีวิต มาเรียนให้ทุกท่านทราบโดยสังเขปดังนี้ คุณพ่อสนิทโพจุไร เป็นบุตรของนายนำและนางใกล้เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่ตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีพี่น้องร่วมบิดามารดา รวม เจ็ด คน โดยเป็นบุตรลำดับที่ หก คุณพ่อสนิทโพจุไร ได้สมรสกับนางนภาสีโพจุไร มีบุตรด้วยกันทั้งหมด สาม คนคือ หนึ่ง นายทรงฤทธิ์โพจุไร สอง นางสาวเมธาวีโพจุไร และดิฉัน นางสาวพนิสาโพจุไร คุณพ่อสนิทโพจุไร สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดคูขุด ชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสมพงษ์วิทยา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เป็นนักเรียนตำรวจภูธรเก้า จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภายหลังจากจบการศึกษา ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ ดำรงตำแหน่งในหน่วยปฏิบัติการพิเศษเขตเก้า จังหวัดสงขลา และปฏิบัติงานในภาคสนามเรื่อยมา จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับคำสั่งแต่งตั้งมาปฏิบัติหน้าที่ประจำสถานีตำรวจภูธรนราธิวาส ตำแหน่งสุดท้ายของการรับราชการคือ ตำแหน่งจ่ากองประจำสถานีตำรวจภูธรนราธิวาส เกษียณอายุราชการ ปีปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นอันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นสอง และเหรียญราชการชายแดน รักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ตั้งแต่มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อยมา จนกระทั่งเมื่อเดือนสิงหาคม คุณพ่อเริ่มมีอาการทรุดลงตามลำดับราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริรวมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ทิ้งไว้ซึ่งความอาลัยของครอบครัว ญาติมิตร และเพื่อนฝูง ในวาระหลาน ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงาน และหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ถูกความเกิด ความเจ็บ ความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้งถึงการกำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบันสนิทโพจุไรผู้วายชน ได้ไปสถิตเสวยดงสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในสภพด้วยเถิดสุดท้ายนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของร้อยตำรวจตรีสนิทโพจุไรผู้วายชน ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีด้วยความพร้อมเพรียงกันขอเรียนเชิญครับ เชิญทุกท่านนั่งลงครับ ได้กรุณาทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานในการประกอบพิธีจุดเพลิงพระราชทานเป็นลำดับไปขอเรียนเชิญครับกราบนิมนต์ท่านพระครูอดุลเมธากรเจ้าคณะตำบลบางนาคเจ้าวาดวัดบางนาราพินาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ เรียนเชิญทุกท่าน นั่งลงครับ ในพิธีนะครับเพื่อนข้าราชการตำรวจร่วมรุ่นนะรุ่นยี่สิบสองนะครับเพื่อนๆของ ร้อยตรีสนิทโพจุไร ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธี บำเพ็ญกุศลศพตลอดในทุกวันที่ผ่านมานะครับ และในวันนี้ท่านได้ ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพ มาร่วมแสดงน้ำใจแก่ทายาท ผู้วายชน และมาร่วมส่งดวงวิญญาณของ ร้อยตำรวจตรีสนิทโพจุไรผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายกับผมในนามตัวแทนทายาทผู้วายชนกับผมขอขอบคุณมายังแม่ครัวนะฮะแม่ครัวที่ได้มาช่วยในการจัดอาหารเครื่องดื่มนะครับบริการแก่ญาติมิตรผู้ร่วมพิธีทุกทุกท่านนะครับก็โอนครศรีการช่างนะครับได้ ให้การสนับสนุนนะครับในการจัดทำอาหารนะครับล้างถ้วยล้างจานบริการเครื่องดื่มแก่ผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับและขอขอบคุณมายังงานอาจารย์และน้องๆดนตรีไทยนะครับที่ได้มาบรรเลงดนตรีไทย เพื่อเป็นเกียรติให้กับ พี่สนิทนะครับหรือร้อยตรีสนิทโพจุไรผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายมาร่วมในพิธีสำหรับท่านที่เดินทางกลับนะครับก็ขอให้ท่านเดิน
เชิญนะครับญาติท่านใดยังไม่ได้วางดอกไม้จันทน์นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับเรียนเชิญญาติเดินตามกลีบศพนะครับขอขอบคุณครับแล้วพรุ่งนี้นะครับญาติญาตินะเตรียมปฏิเวลาเจ็ด โมงสามสิบนาทีนะครับและเวลาแปดโมงสิบห้านาทีนะค ท่านพระอาจารย์นะครับได้นิมนต์พระสงฆ์ให้สี่รูปนะครับประกอบพิธีทำบุญกระดูกนะครับก็ขอ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส